ข่าวราชสำนักจากเยอรมนี ตอนเยี่ยมแม่เดินยิ้มเก็บเงินจบ มาไวไปไวเคมไว เสด็จกลับถึงมหานครซูริกแล้วหลังจบภารกิจ 19 ชั่วโมง ไปเยี่ยมแม่ ไปเดินยิ้ม ไปยืนยิ้ม เก็บเงิน แล้วก็จบภารกิจ 19 ชั่วโมง ข่าวราชสำนักจากเยอรมนี ยังคงรายงานข่าวถึงเขาคนนั้น คนที่นิยมชมชอบกับการสำราญบานทรูดในถ้ำแห่งความสุข ณ ห้องสุขสำราญชั้น 4 โรงแรมแกนโฮเทลเชอร์นบินเชส ณ เมืองกามิสปาเกนแคชัน เขาคนนั้นคนที่คุณรู้ว่าเขาคือใคร มาวันนี้มาจำเป็นเพราะเป็นวันเกิดของแม่ แม่ของใครก็แม่ของคนคนนั้นวันที่ 12 สิงหาคม เขาได้เดินทางมาเหยียบแผ่นดินเกิดอีกครั้ง และเช่นเคยภารกิจ 19 ชั่วโมงในประเทศไทย และวันนี้เช้าวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นที่มหานครซูริก วันที่ 13 สิงหาคม พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เดินทางถึงนครซูริกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ โดยสื่อนักข่าวอดีตนักข่าวรอยเตอร์อย่างแอนดรูว์แม็กเกเกอร์มาเชลได้รายงานไว้หลาย status เมื่อ 16 ชั่วโมงที่แล้ว แอนดรูว์แม็กเกเกอร์มาเชลได้รายงานข่าวตั้งแต่เขาเริ่มจะขึ้นเครื่อง แอนดรูว์แม็กเกเกอร์มาเชลได้รายงานว่า มาไวไปไวท่านกลับไปแล้ว แล้วก็มีแคปชั่นภาพของเที่ยวบิน TG 970 จากกรุงเทพมหานครสนามบินสุวรรณภูมิถึงมหานครซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ตามเวลา schedule time เครื่องบินจะออกเวลา 01:05 น.แต่แน่นอนเขาคนนั้นถ้าไม่สายไม่ใช่เขาคนนั้น คนคนนี้ไปไหนมาไหนต้องสายเสมอ หล่อไม่เพียงพอ ฮ่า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  อายุขนาดนี้แล้วยังห่วงหล่อไปไหนท่าน ตามเวลา 1:05 น.แต่เวลาออกจริง 2:46 น.เสียเวลาไปเกือบ 2 ชั่วโมง และเครื่องบินกำหนดการถึงในเวลา 7:50 น.วันเช้าวันที่ 13 แต่เครื่องถึง 8:30 น.เป็นเครื่องบิน Boeing 777 3D7 โพสต์นี้เป็นโพสต์ที่ แอนดรูว์ แม็กเกอร์เกอร์มาเชลได้บอกถึง Schedule Time และแน่นอนภารกิจของเขาคนนั้นมีหลายเรื่องหลายราว ภารกิจที่ คนไทยฝั่งที่นิยมชมชอบ กับ วาทกรรมหลอกลวงก็คงยังคงชื่นชอบ บางทีคนไทยหลายคนเขาเลิกทาสแล้ว แต่ก็ยังอยากเป็นทาสอยากเป็นไพร่ต้องกราบตีน พวกนี้กระดูกสันหลังไม่ค่อยแข็งแรง พอเห็นภาพที่ ผู้ชายอายุ 67 ปีไปเยี่ยมแม่ที่เป็นโรคประสาทอยู่โรงพยาบาลปีละ 1-2 ครั้ง หลายคนถึงกับน้ำตาไหลว่าเป็นลูกกตัญญู กตัญญูแบบไหนมาครั้งที่แล้วก็ไม่ไปเยี่ยมแม่ก็ไม่เข้าใจ เรื่องราวดังกล่าว Royal World Thailand ได้รายงานข่าวเมื่อ 21 ชั่วโมงที่ผ่านมา มีรายละเอียดใจความว่า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาพระบรมราชินี เสด็จลงพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง รวมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเป็นการส่วนพระองค์ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา สมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวงเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2563 ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยกรุงเทพมหานคร มีข้อน่าสังเกตว่า สมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระราชินี เสด็จกลับจาก เยอรมนีและสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งตอนนี้กฎสากลในการเดินทางจะต้องใช้หน้ากาก รวมถึงมีการกักตัว โปรดสังเกตในภาพ เจ้าฟ้าสิรินธร ใส่หน้ากาก2ชั้น ไม่ทราบเป็นห่วงว่าจะติดเชื้อจากใครก็ไม่แน่ใจ แต่สมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระราชินีไม่ได้ใส่หน้ากาก ทั้งสองพระองค์รู้ตัวเองได้อย่างไรว่าระหว่างการเดินทางอยู่ในเครื่องบินรวมถึงสนามบินที่นครซูริก ไม่ได้ติดเชื้อมาเป็นห่วงแต่แม่ของท่านอายุ 88 ปีแล้วต้องมาเสี่ยงอันตรายกับเชื้อโควิด -19 ในครั้งนี้ด้วย ช่างไม่รู้บ้างเลย โอ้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 ย และหลังจากนั้นได้ไปบำเพ็ญพระราชกุศล Royal World Thailand อีกเช่นกันได้ลงว่า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ ในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานคร นั่นคือข่าวคราวที่ Royal World Thailand ได้ลงข่าว และแน่นอนข่าวราชสำนักจากปารีสและเยอรมนีก็รายงานข่าวนี้ สมศักดิ์เจียมธีรสกุลจากนครปารีสได้รายงานข่าวเมื่อ 6 ชั่วโมงที่แล้วใจความว่านี่คือคนที่พวกคุณค่อมหัวให้ มาเมืองไทยไม่ถึง 24 ชั่วโมงไปเยี่ยมแม่ ไปรับครม.ใหม่แล้วออกงานรับเงินบริจาคจาก CP ไทยเบฟคิงพาวเวอร์ ปิดท้ายด้วยการเดินยิ้มให้การจัดฉากแล้วก็บินกลับไปยิ้มนะนะจ๊ะโบกมือให้ด้วยฮ่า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  แต่ดูสีหน้าบรรดาเจ้าสัวไม่ค่อยมีความสุข ไม่รู้วันนี้แต่ละซองเป็นเช็คตัวเลขกี่หลัก ข่าวแว่วๆว่าตัวเลขต้องเกิน100 ล้านนะจ๊ะ เดี๋ยวจะทรงไม่แฮปปี้ฮ่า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 เป็นกรรมของพวกมึง ล่าสุด มีข่าวเรื่องราวของเขาคนนั้นเป็นภาพที่มหานครซูริก และแน่นอนเป็นชุดแปลกประหลาดแต่วันนี้สีแดง เข้าใจได้เพราะวันนี้ยุโรปอุณหภูมิมากกว่า 30 องศาเขาคนนั้นชอบอาศัยอยู่ในอากาศเย็นที่เทือกเขาแอลป์ อาจจะไม่ทรงโปรดเมื่ออากาศมันร้อนก็เลยถอดแจ็คเก็ตออก ก่อนจะขึ้นรถเดินลงมาจากเครื่องบินแอร์มันเย็นฉ่ำใส่เสื้อวอร์ม แต่เมื่อเจออากาศข้างล่างซึ่งร้อนจริงๆก็ทรงถอดเสื้อวอร์มออกก็เห็นดังภาพนี้ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น วันนี้ได้เสด็จกลับแล้ว หลังจากเสด็จมานิวัฒนคร มหานครกรุงเทพอมรรัตนโกสินทร์19 ชั่วโมงเป็นมิ่งฝันกับเหล่าสลิ่มทั้งหลายก็ทรงเสด็จกลับ แต่แน่นอนพระองค์ได้ปฏิบัติภารกิจอย่างครบถ้วน คือการเสด็จไปเยี่ยมแม่ทำบุญกับแม่ ไปทำบุญในวัดพระแก้วให้แม่เดินยิ้มให้เหล่าประสบนิกรและทาสไพร่ทั้งหลาย และไปรับเงินจากบรรดาเจ้าสัวที่ต้องทำมาหากินมาถวายแด่พระองค์ เป็นอันว่า อีกงานหนึ่งไปรับครม.ใหม่ แล้วก็ครบภารกิจ 19 ชั่วโมงก็เสร็จเรียบร้อยบินกลับไปเมื่อตอนตีหนึ่ง นี่คือเรื่องราวข่าวคราวของเขาคนนั้น คนที่สำราญบานทะลุทุกทิวาราตรีอยู่ในถ้ำแห่งความสุขกับหน่วยทหารบริการทางเพศ ชั้น 4 ห้องสุขสำราญ โรงแรมแกนโฮเทลชานาบินเชส ณ เมืองแกมิสปาเกนแคชั่น มาไวเคมไว กลับไปแล้วจ้า ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง ย้ำอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะไม่พลาดข่าวสำคัญ อันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอย เริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาท ช่วยกันสนับสนุนนะครับ จะได้มีแรงผลิตข้อมูลข่าวสาร แบบนี้ให้แซ่บๆมันๆ สวัสดีครับ